ทุกคนวันนี้เปิ้ลเจอปลาจวดแดดเดียวอยู่ในช่องฟิตก็เลยจะเอามาทำปลาจวดแดดเดียวทอดกินหอมๆเขาล้วงไส้มาให้เรียบร้อยแล้วแต่เปิ้ลก็เอามาขอดเกล็ดออกนิดหน่อยแล้วก็ตัดคลิปให้เรียบร้อย จากนั้นก็บั้งเป็นริ้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำปลาไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงเราก็ซับให้แห้ง เปิ้ลก็อยากจะดับกลิ่นคาวปลาแล้วก็กลิ่นที่แช่ไว้ในช่องฟิตนานๆด้วยขิงแล้วก็ใส่กระเทียมกับเกลือลงไปโขลกให้พอหยาบๆพอนะคะพอได้ความหยาบเป็นที่พอใจแล้วเราก็ตักพักเอาไว้ก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะนำเอามาหมักกับปลาค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันจริงๆควรจะหมักรอไว้อย่างน้อยสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแต่เปิ้ลหิวแล้วค่ะรอไม่ไหวเอาลงไปทอดเลยแล้วกันตอนทอดก็ใส่พวกเครื่องหมักกระเทียมลงไปด้วยนะคะค่อยๆทอดไปจนกว่าจะสุกเหลืองทั้งสองด้านนะคะพอปลาสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้วเราก็ตักพักเอาไว้ได้เลยค่ะพอกระเทียมสุกเหลืองดีแล้วก็ตักออกด้วยนะคะไม่งั้นอาจจะไหม้ได้ดูสิคะปลาเปิ้ลก็เริ่มจะไหม้แล้วตายแล้วเนี่ยดูสิปลาเกรียมเจียวไม่เป็นไรค่ะเกรียมประมาณนี้ยังทานได้อยู่ถ้าให้อธิบายรสชาติแล้วแล้วก็บอกได้เลยว่าอร่อยลึกซึ้งปอติ๊กตึงยืนรอเอาล่ะโม้จบแล้วขอตัวไปทานปลาจวดแดดเดียวทอดให้หายหิวก่อนนะคะคลิปความอร่อยแบบนี้ยังมีอีกเพียบอย่าลืมกดติดตามกดใจเม้นแชร์เซฟคลิปและเก็บเอาไว้ทำตามกันนะคะ